สวัสดีค่ะ จะแนะนำเครื่องดื่มที่ลดไขมันไล่ไขมันในเส้นเลือดด้วยค่ะนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียน ไขมันมันก็สิพอกพูนหลาย นี่ค่ะ สูตรนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดา สิ่งที่เตรียมกับน้ำอุ่น น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็โซดา มะนาวหนึ่งลูกค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเครื่องดื่มมะรุมเจนเฮิร์บด้วยค่ะนี่เบาหวานความดันไขมันดื่มเลยค่ะนี่ ปวดหัวปวดประจำเดือนก็ดื่มได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เอาหนึ่งซองพอค่ะ เราจะดื่มร้อนดื่มเย็นก็ได้เลยค่ะ ถ้าดื่มเย็นใส่สองซองดีกว่าค่ะ แต่ว่านี่จะดื่มแบบอุ่นๆ แล้วเราคนให้เครื่องดื่มเราละลาย อันหนึ่งห่อสองร้อยมีสามสิบซองชาสองซองสี่ร้อยส่งฟรีสามซองหกร้อยส่งฟรีซื้อสี่แถมหนึ่งแปดร้อยก็ส่งฟรีค่ะบ่สะดวกโอนก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อ นี่ค่ะละลายแล้วเห็นบ่นี่เราก็เอาน้ำผึ้งหนึ่งช้อนนี่ค่ะนี่จะดื่มเย็นดื่มอุ่นๆก็ได้ด้วยค่ะนี่ค่ะ เครื่องดื่มที่มันอ้วนเราก็จะได้ความหวานจากเครื่องดื่มแล้วก็จากน้ำผึ้งค่ะเนี่ยละลายแล้วแป๊บนึงนะคะ สนใจ inbox ก็สอบถามได้เลยค่ะ นี่ ดื่มอุ่นๆก็ชุ่มคอดีอุ้ยสิว สิวสาว แล้วก็เติมมะนาวไปค่ะนี่ มะนาวหนึ่งลูกเลยนะคะชึบชึบปิดไป คนคนคนติ้วติ้วกระดาษเช็ดมือด้วย คนละลายแล้วก็เติมนี่ค่ะ นี่ค่ะ โซดาเรา นี่สูตรนี้จะไล่ไขมันเลยด้วยค่ะ หน้าทุเรียนเท่ากับบ่ย้าน เพราะมีตัวช่วยที่ดี นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ซดอร่อยค่ะ ลองเบิ่งได้ค่ะ สูตรนี้ไล่ไขมันได้ดีค่ะ หน้าทุเรียนเท่ากับบ่ย้าน